โอ้ย ตายแล้วฉันมาอยู่ที่ไหนนี่ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V ค่ะสำนักข่าวชาวสวนชาวไร่ตอนนี้ เราได้ โอ้นั่นไง นั่นใครอ่ะแม่ใช่ไหมตอนนี้ฉันหลงทางมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ สำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้โปรดช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้กับ ฉันนักข่าวชาวสวนด้วยค่ะ ต้องเครื่องปั่นไฟก่อนค่ะหาทางกลับบ้าน ปั่นไฟแป๊บหนึ่งเอาเพื่อนเอาเพื่อนนั่งไปแล้วเหรอเนี่ย เอาเพื่อนนั่งไปแล้ว ทางต่างตกอุ้ยตายแล้ว
I love you.
มันมาได้ยังไงเดี๋ยวก่อน เอ้ย ทำอะไร อย่าทำอะไรฉันเลย เดี๋ยวโปรดขอปั่นไฟหน่อย หุยตะกินสวยสวัสดีค่ะ ขอปั่นนะคะ อย่าทำอะไรน้องเลย น้องขอปั่นค่ะ โอ้ยตกใจหมดเลยอะ ฆาตกรหล่อมากเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะต้องสัมภาษณ์รายงานต่อตอนนี้โอ้เครื่องระเบิดเลยค่ะ ปั่นไฟแทบไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูสถานการณ์เพื่อนก่อน โอเคเพื่อนถูกช่วยไปแล้วนะคะ ตอนนี้สถานการณ์วุ่นวายมากค่ะ เราเออ เสียสมาธิมากเลยอะ หากว่า ตอนนี้เพื่อนได้ตายไปแล้ว เรายังปั่นเครื่องแรกยังไม่เสร็จยังเหลือตั้งสี่เครื่อง อ้าวลืม โอเคเสร็จ ตอนนี้เพื่อนได้ตายไปแล้วนะคะ ด่านนี้ด่านใหม่ใช่ไหมเราไม่เคยเจอด่านนี้เลยอะ แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรอะโจเซฟเหรอ เอาละค่ะ เพื่อนได้ล้มไปหนึ่งคน ฉันจะต้อง ปั่นไฟสักนิดนึง อาย อาย น่ากลัว ฉันหาเก้าอี้พังไม่ได้เลยเจ้าค่ะ นี่ไงเก้าอี้แล้ว ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เก้าอี้ฉันได้พังไปแล้วสองตัวค่ะ ตัวที่สองเรียบร้อย ตอนนี้จะเป็นไงบ้างก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะคะ ปั่นแทบตาย อืดมาก <laughs> จะได้ออกไหม วันนี้เล่นมาทั้งวันยังไม่ได้ออกเลย ตอนนี้อยู่กับสัตว์เลี้ยง ค้างคาวตากล้องโอ้ ขึ้นขึ้นได้ไหม โอเคขึ้น ขึ้นรถนั่งเล่นแล้วค่ะเบื่อค่ะปั่นไฟไม่ได้ เหมือนมีคนมาเจ้าค่ะ อ่ะรถไฟออกแล้วค่ะ ไปแล้ว ลาก่อนโจเซฟ ลงว่าแต่นั่งแล้วลงยังไง อ้อ บังคับลงแบบนี้เลย ทิ้งผู้โดยสาร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ลงมาเจอเก้าอี้ พังเก้าอี้นิดนึง รู้สึกว่าโจเซฟจะไม่ใช้กล้องเลย เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนทันไหมเนี่ย กำลังไป ใจเย็นๆ ไปไม่ทันแน่เลย โอ้โห เพื่อนอยู่ไกลมากอะ โอ้ทัน โอเค ถ้างั้น นี่เลย พังเก้าอี้ หน้าที่เรา มีมาไหม เดี๋ยวชนล้มอีก เออ รอแป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวพังเก้าอี้ให้ พังไป โอเค เรียบร้อย ปั่นไฟนิดนึง สถานการณ์วุ่นวายมาก เพื่อนเราบาดเจ็บไปถึงสองคน เรายังไม่ระคายเคืองผิว หวังว่าเราจะรอด ปั่นไฟ ก็ไหนๆก็ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว อ๋อ สำหรับใครที่สนใจที่จะสนับสนุนรายการของเรา ได้โปรดทักมาด้วย ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลยโอ้ โอ้เพื่อนมาเพื่อนมา อ่ะ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อ่ะไม่เอาเหรอ โอเค เดี๋ยวเรารักษาเธอเอง ไม่ต้องห่วงถึงแม้ว่าเราจะทำอาชีพเกษตร แล้วก็เป็นนักข่าว แต่เราก็สามารถ รักษาเธอได้ โอเค ปั่นไฟต่อ แถวนี้ไม่ต้องห่วงเก้าอี้พังหมดแล้ว เราทำเอง อืม เอา เธอตบเราทำไม เธอตบเรา โอ้เราก็ติดด้วย ไม่ ไม่จริงใช่ไหม เธอทำเราทำไม พังเก้าอี้นี่ทิ้งเลย เพื่อนดิ้นแรงๆนะ อ้าว คุณโจเซฟ คุณโจเซฟ เราขอช่วยเขาได้ไหมอ่ะ นี่นะ ช่วยนะ อ่ะ เปิดกล่องเลย เปิดกล่องแป๊บหนึ่ง มีอะไรช่วยเพื่อนได้ไหม อ่ะ มีเข็มฉีดยา ฉีดยาแป๊บ รักษาตัวเองก่อน ขอรักษาตัวเองคุณโจเซฟอย่าตบหนูเลย อ๋อฉีดยาผิดเส้น อะไรเหรอ โอ้คุณเจเตฟ หิ้วเป็นลูกโป่งเลยโอ้ คุณโจเตฟเอาไงดี ตอนนี้ ฆาตกรดูเหมือนว่าจะใจดีมีเมตตาและกรุณาสูง เขาได้ช่วยเราปล่อยเรามา เราไปนั่งรถไฟเล่นไหม โอ้ ตื่นเต้นไปหน่อยค่ะ
Okay.
เดี๋ยวหนูไปนู่นนะคะคุณโจเตฟ อย่าตามหนูมาเลยเจ้าค่ะ นี่ค่ะมันมีเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ หนูเห็นหนูรู้ หนูปั่นแล้วนะ อย่าตีหนูเลย ท่านผู้ชมคะเรารอดมาด้วยความใจดีของฆาตกร โอ้ ระเบิดเลยค่ะ ตกใจค่ะ ฆาตกร ต้อมเก้าอี้แล้ว ขอต้อมนะคะ โอ้ยตกใจค่ะ ขอโทษค่ะหนูตกใจ ต้อมอีกแป๊บนึงค่ะ จะครึ่งทางแล้ว ชนะแพ้อยู่ที่ตานี้แล้วค่ะ โอเคค่ะหนูไม่ตกใจแล้ว พี่ช่วยพี่ช่วยต้อมได้ไหมคะ ต้อมสองคนไม่ไหวค่ะเพื่อนตาย โอเคยังได้อยู่ค่ะ ตอนนี้คือแบบ ได้คะแนนเยอะมากดูข้างๆติ อ๋อเดอะเลยค่ะตกใจค่ะพี่วาร์ปมา เรียบร้อยค่ะ ประตู ประตูก็ทางนู้นนะคะ เออ เหนื่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะหนูเปิดแล้วนะ พี่อย่าตีหนูเลยนะแต่ตีตีลักกี้กายเถอะค่ะ โอ้ headshot ค่ะ เอาไงดีคะ พี่ตีหนูตลบแล้วพี่จะบอกให้หนูไอ้นี่ทำไม เอาไงดีคะ หนูงงค่ะ เอาพี่จับเพื่อนหนูไปแล้ว เพื่อนถูกเหวี่ยงโอ้น่าสงสาร โอ้ทรมานใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ หนึ่งเก้าหนึ่งใครก็ได้มาช่วยที ตรงจดหมายตื่นรักไปได้ไหม ยังไม่ติดเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่นะ อยู่นิ่งๆเต้ ลักกี้กาย มาสายเราก่อนเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูนะลักกี้กาย พี่เขาตาแดงอยู่ ทายาไหมครับพี่ ดูตาแดงมาเชียว เปิดประตูนะ โอ้ย พี่จะเอาไงคะเนี้ยหนูหนูไม่เข้าใจพี่จริงๆเอา เจ็บนะคะอ๋อ อุ้มอุ้มวางวางเอาแตกแล้วครับพี่ หนูไปแล้วนะ ไปแล้วนะ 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 อ๋อ ขอบคุณ อ่าเดี๋ยวไปหาพี่โจ๊กแต่ไม่คิดถึง เรียบร้อย คะแนนสูงริบลิ่วเลยสองคน เอาละครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราด้วยเนาะแล้วก็ถ้ามีสิ่งผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าชอบไม่ชอบอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยเนาะหลังๆนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์เกมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำเกมให้เยอะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงบ่อยๆเนาะ อ่างั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้มีคนชวนมารับเลย